อย่าลืมก่อนติดตามชมคลิปคอเสื้อคุณครูนะคะต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็จะได้ชมคลิปดีๆจากครูอารีนะคะสำหรับวันนี้นะคะคลิปที่ครูจะสอนต่อไปนี้ก็คือซิปของคอเสื้อนะคะจะมีคอเสื้อต่างๆมากมายเลยในคลิปนี้นะคะติดตามเลยนะคะ อีก2คอ อีก2คอคือคอ ที่เกิดจากคอกลมนะคะก็คือคอยูกับคอปาดนะ เมื่อกี้เลขอะไรนะ
เมื่อกี้เลขสี่
กี้เลข4เนาะอันนี้เลข5 กับเลข 6เลข5เอ๊ะไม่ได้สมองฝ่อหรือสมองเสื่อมนะแต่จำไม่ได้
ตอนนี้ต้องเป็นเลขห้าครับ
เลข5กับเลข6นะอันนี้เป็นคอยู กับคอปาด หลายคนคิดว่าคอยูกับคอปาด เป็นคอ ดั้งเดิมไม่ใช่นะคอยูกับคอปาดเกิดมาจากคอกลมนะคะ จะบอกว่าไอ้คอยูกับคอปาด ถ้าเราจำหลักการได้อะเราจะรู้ว่าทำไมมันถึงคอยูกับคอปาด คอปาดคือกว้างตื้น นะเข้า concept มากถูกปะ คอ แป๊บนึงนะแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คือกลัว เพราะว่าเครื่องร้อนมากต้องรีบจบนะคะ
เนี่ยครูตอนนี้มันทอดไข่ดาวเนี่ยร้อนร้อนแบบ <laughs> ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไร
จริงปะ เราต้องหยุดก่อนไหม เหรอไม่ระเบิดเนาะ
ไม่หรอก
เชื่อฟังหน่อยนะจ๊ะซัมซุงร้อนไหมจีเลยใช่ปะแอบนิดนึง
ครูลองแต่ดิที่ลองแต่นี้
อุ้ย
<laughs> ทอดไข่ดาวด้วยอะ
ใช่มันร้อนมากเลยอ่ะ อะ ครูสงสัยเครื่องพังอีกหลายรอบ รีบจบรีบจบ ต้องรีบจบคอปาดก็คือกว้างตื้นคอยูก็คือแคบลึก มันมาจากคอกลมนะคะจำง่ายๆอ่ะหลักการง่ายเริ่มเลยนะไม่ช้าแล้วต้องรีบเพราะก็ใกล้เที่ยงแล้วด้วยอ่ะ เราก็เหมือนเดิมก็คือก๊อปเสื้อชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาก่อนแล้วก็เก็บคอกับเก็บวงแขน คอยูครูบอกแล้วไง แคบ ลึกใช่ไหมแคบลึกก็เหมือนเดิมครึ่งหนึ่งของตะเข็บไหล่ แล้วก็วัดตรงนี้ลงมา รอบเนี้ยแคบลึกเต็มที่เลยบ่ากับอก แบ่งครึ่ง บ่ากับอกแบ่งครึ่ง แล้วก็โค้งเลย โค้งเลยนะคะ เวลาโค้ง จริงๆมันคือคอยูใช่ไหม ถ้าจะให้สวยคือเราตีสี่เหลี่ยมก่อน ตีจากเส้นที่เราเอาลึกมาเจอกับเส้นบ่าเราแบบนี้ ตีให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วค่อยโค้งยูนะคะแล้วค่อยโค้งยู ประกาศตัดได้เลย
ตัดได้เลยนะ
โค้งอยู่แบบนี้โค้งอยู่แบบนี้ก็คือโค้งนิดเดียว นี่ ตีสี่เหลี่ยมเสร็จใช่ปะโค้งอยู่ ก็จะเป็นคออยู่ แคบลึกอย่าลืมเก็บ 0.5 ตรงข้างคอ เลิศเลิศคอยู คอยูเนี่ยสามารถทำได้ยูหน้ากับยูหลัง หรือว่าเอายูหน้าอย่างเดียวไม่ยูหลังก็ได้นะคะ เหมือนเดิมแบ่งครึ่ง ถ้าเราจะทำคอยูหลังด้วย ให้เราตีสี่เหลี่ยมเหมือนกันเอาลึกแค่ไหนเลือกเอาลึกมาถึงเอวลึกมาถึงอกได้หมดนะคะตีลงมาก่อน ตีลงมาก่อนให้เป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็โค้งให้เป็นตัวยู แบบนี้เห็นปะถึงจะสวยถ้าไม่มีโค้งล่างเหลี่ยมก่อนแล้วมาโค้งไม่สวย มันจะไม่ออกยู มันไม่ออกยูมันไม่สวยเหมือนเดิมตรงนี้เราลึกเก็บเข้ามาเลย1 เซน เก็บกลางหลังเข้ามา1 เซนแล้วขีดลงมาที่เอว ไม่เก็บตรงนี้หลัง อ่ะ ต่อไปสาบคอ เหมือนเดิมเลยถ้าสาบคอทำเหมือนเดิมอ่ะนึกออกปะอะไรถ้าพูดถึงสาบก็เหมือนเดิม 5-7 เซน ลงมาไล่ลงมา นี่ เวลากดรอย หรือว่าแค่นี้ก็ได้แล้วแต่อันนี้ไม่มี แล้วแต่นะใครไปถึงแขนก็มีถึงแขนใครไม่มีถึงแขนก็แค่นั้นนะคะคอหลัง ก็วาดอยู่มา ก็เป็นแบบนี้ เหมือนทุกอันนะคะสาบจะทำเหมือนกัน แต่ความกว้างของสาบขึ้นอยู่กับเรานะคะ ต่อไป คอสุดท้าย คอสุดท้ายก็คือคอปาดคอปาดอะจริงๆครูว่าสวยนะคุณครูก็เป็นคนชอบใส่คอปาดถ้าใครแบบว่า เป็นคนที่แอบเซ็กซี่อะคอปาดอะเหมาะที่สุดเพราะว่ามันจะดูแบบเวลาเราใส่เสื้อคอปาดแล้วจะดูแบบเซ็กซี่ถ้าถามครูนะในสายตาครูแล้วครูมองผู้หญิงอะมองคอปาดแล้วสวย คราวนี้เวลาเราทำคอปาดใช่ไหม เราก็คือ ตื้นกว้างคอนเซ็ปต์เห็นไหมถ้าคอยู เป็นไง ลึกแคบคอยูลึกแคบนะคอปาด กว้าง ตื้นนะคะกว้างตื้นนะ เวลาเราทำนะคะเหมือนเดิมมีบ่ามีอก กว้างตื้นโอเคไหม เพราะฉะนั้นเส้นนะคะ เส้นต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งของคอกับบ่าคอปาดอะ ลึกไม่เกินครึ่งหนึ่งของคอกับบ่า ก็คือประมาณตรงนี้ไม่เกินเส้นนี้นะไม่เกิน เกินไม่ได้นะ เกินคือไม่ปาดแล้วนะคะเกินคือไม่ปาดแล้ว คอปาดเส้นจะต้องไม่เกินเส้นคอกับบ่าแบ่งครึ่งและความกว้างให้เลยเส้นกลึ่งกลางหรือครึ่งหนึ่งของตะเข็บไหล่ อันนี้คือครึ่งหนึ่งของตะเข็บไหล่ คอปาดจะต้องเกินครึ่งหนึ่งของตะเข็บไหล่ต้องเกินก็คือใช้ได้แค่ตรงนี้ ใช้ได้แค่ช่วงนี้ใช้ครึ่งหนึ่งของตะเข็บไหล่ไม่ได้ เพราะว่าถือว่าแคบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้ตรงนี้คุณครูแบ่งระหว่างครึ่งตะเข็บไหล่ถึงปลายแขนแล้วคุณครูก็ปาดแบบนี้ อันนี้คือคอปาด นะคะใช้ไม้ โค้งวัดเวลาวัดคอปาดนะให้ด้านนี้ อยู่ตรงนี้นะนี่อยู่กลางหน้าด้านนี้อยู่ตรงคอแล้วก็โค้งไป คอปาดนะคะคอปาดจะคล้ายๆไม้หันอากาศอะ ไม้หันอากาศหรือไม้หันอากาศเนี่ยมันจะคล้ายเงี้ย <laughs> เวลาเราวาดคอปาดเรานึกถึงไม้หันอากาศ นะมันจะเป็นแบบนี้นะคอปาดแต่ไม่ต้องกระดกขึ้นนะ ไม้หันอากาศที่ไม่กระดก เข้าใจป่ะคอปาดนะก็เป็นแบบนี้นะ คราวนี้ชิ้นหลังปาดหน้าต้องปาดหลังแล้วก็โดนเขากระทืบ นะคะเพราะปาดทางหน้าแล้วปาดทางหลังอันนี้ล้อเล่นนะคะคือถ้าเป็นคอปาดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปาดหน้ากับปาดหลังก็ได้ไหมไม่ใช่ขับรถปาดนะอันนั้นโดนตืบแน่ปาดหน้ากับปาดหลังนะถึงจะสวยอ่ะเหมือนเดิมแบ่งครึ่งแต่ไม่ใช้ตรงนี้ใช้แค่เส้นวงแขนกับตรงนี้แบ่งครึ่ง ปาดลงมาอย่าลงต่ำถ้าลงต่ำจะไม่เรียกว่าคอปาดนะคะ จะมาอย่างไร มาอย่างไร สวยงามขนาดนี้อ่ะนี่คอปาดปาดหน้าปาดหลัง โดนตื้บกันไปอ่ะ ข้างหลังถ้าไม่สบายใจเก็บครึ่งเซน ถ้าสบายใจก็ไม่ต้องเก็บ มาสาบคอเดี๋ยวเข้าก่อนที่เครื่องจะร้อน สาบคอทำเหมือนทุกสาบคอนั่นแหละนะคะวัดลงมา แล้วก็เอียงลงมานี่เป็นสาบคอ หนึ่งเอาตามผ้ามี สองเอาตามความชอบนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะสาบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผ้าเราถ้าผ้าเยอะก็สาบกว้างได้ถ้าผ้าน้อยก็อย่าไปกว้างตรงนี้ก็เหมือนเดิมตรงนี้ลึกได้ กดลอกมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วง่ายไหม เพราะว่าไอ้คอยูกับคอปาดเนี่ยมันเป็น ติ่ง เป็นติ่งนะเหมือนคล้ายๆติ่งเกาหลีนึกออกไหมมันเป็นติ่งของคอกลมเพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายนะคะ คลิปที่ครูสอนเพิ่งจบไปนะคะสำหรับคลิปคอเสื้อเนาะ ทุกคอทั้งหลายคอนะคะอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆเรานะคะทุกคนเลยนะใครที่มีเพื่อนที่รักที่ชอบอยากให้เขารู้เรื่องคอเสื้อนะคะก็แชร์ไปเยอะๆนะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดอะไรคุณครูอารีถ้ายังไม่ได้กดตั้งแต่ตอนแรกนะคะกดตอนหลังก็ยังกดทันนะกดกระดิ่งกดติดตามแล้วจะมีคลิปดีๆแบบนี้ดูทุกครั้งสำหรับคลิปหน้าคอยดูกันนะคะว่าเราจะมีคลิปดีๆที่น่าสนใจคลิปอะไรต่อจากนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ